ซุปเปอร์เฮงงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม ให้เลขเด่นบน เจ็ด เลขชุดสองตัว ศูนย์เจ็ด ห้าเจ็ด ชุดสามตัว สามศูนย์เจ็ด สี่ห้าหนึ่ง ล่างให้เด่น แปด ชุดสองตัวล่าง แปดสอง แปดเก้า ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม เลขชุดสองตัวบน หนึ่งเก้า เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวล่าง เก้าหนึ่ง ล็อกสำเร็จ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม ให้เลขเด่น สี่ สาม เลขชุดสองตัว สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่แปด สามหนึ่ง สามหก สามเจ็ด สามแปด แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม ให้เลขมงคลปักหลักบน สอง ห้า เจ็ด แปด เลขปักหลักร้อย ศูนย์ สี่ หก เก้า เลขปักหลักสิบ สาม ห้า แปด เก้า เลขปักหลักหน่วย หนึ่ง สอง หก เก้า เลขชุดสองตัว แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า เลขมงคลปักหลักล่าง ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เลขปักหลักสิบ หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เลขปักหลักหน่วย ศูนย์ ห้า เจ็ด แปด เลขชุดสองตัวล่าง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคม เลขมงคลปักหลักบน เก้า เข้าหลักสิบบน เลขปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาเฉพาะหลักร้อยคือศูนย์และหลักหน่วยคือเจ็ด เลขปักหลักสิบหลักหน่วยล่าง เก้า หนึ่ง เข้าสองตัวล่าง